เบนเนี่ยตั้งใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ขายดิบขายดีนะคะ ในกลุ่ม segment เดียวกันเนี่ยได้ทั้งความสวยความหรูความดูแพงนะคะ ถูกดีไซน์ออกมาได้อย่างสวยมากๆนะคะคันนี้ นี่กับ Toyota นะคะรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ ต้องเน้นย้ำว่ารถปี สองพันสิบสี่ เนาะ หนึ่งจุดแปด S E Sport ชุดแต่งแท้ๆจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถเก๋งซีดานที่เรียกได้ว่ามีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเบนจาเหมือนเดิมนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel ค่ะ คลิปนี้นี่ถือว่าเป็นคลิปที่พิเศษนะคะ เพราะว่าคลิปนี้น้องเบนเนี่ยตั้งใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ขายดิบขายดีนะคะ ในกลุ่ม segment เดียวกันเนี่ยได้ทั้งความสวยความหรูความดูแพงนะคะ ถูกดีไซน์ออกมาได้อย่างสวยมากๆนะคะ คันนี้ นี่กับ Toyota Altis คันนี้เลยนะคะ รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ ต้องเน้นย้ำว่ารถปี สองพันสิบสี่ เนาะ หนึ่งจุดแปด S E Sport ชุดแต่งแท้ๆจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถเก๋งซีดานที่เรียกได้ว่ามีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะ รถเก๋งซีดาน Altis เนี่ยจุดเด่นหรือว่าจุดพิเศษของเขาจะมีอยู่ สอง รุ่นหลักๆนะคะทุกคน หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดแปด ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดของ หนึ่งจุดแปด นะคะ เขาเรียกว่า หนึ่งจุดแปด E S Sport นะคะ จะเห็นได้ว่ารูปทรงของเขานั้นถูกออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยเลย เขาได้ทั้งความสวย ความหรู และความสปอร์ตไปในตัวนะคะ ผู้หญิงขับก็ดี ผู้ชายขับก็ดีอย่างที่บอกนะ เพราะว่าสวยล้ำสมัยอยู่แล้วมาค่ะ มาให้เห็นกันชัดๆเลยเนาะ เดี๋ยวน้องเบนจะพาดูในส่วนของรอบคันและภายในว่าคันนี้น่าซื้อขนาดไหน และที่สำคัญราคาแตะต้องได้แน่นอนนะคะ รถปี สองพันสิบสี่ คันนี้สีดำ แต่เป็นสีดำที่สวยมากๆนะ มันเป็นสีดำที่สวยคลาสสิกนะ กระจังหน้าข้างหน้าของเขาเนี่ยตกแต่งมาแบบโครเมียมนะคะ ก็คือคิ้วขอบตรงนี้เนาะมาแบบโครเมียมนะคะ ทุกคน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะคันนี้ และที่สำคัญที่เป็นที่สะดุดตามากๆเลยในส่วนของล้อแม็กของเขาค่ะ ล้อแม็กอย่างที่บอกนะคะ ชุดแต่ง S Sport จากโรงงานชุดแต่งล้อแม็กของเขาคันนี้แต่งมาได้สวยมากๆเลย เป็นล้อแม็กที่สวยมากเลย ข้างหน้าเป็นเงา อ่า เขาเรียกว่า เงา มันเป็นสีคล้ายๆโครเมียม แต่ข้างในเป็นสีสีดำนะคะทุกคน ซึ่งสวยมากๆเลยนะ ไม่ได้ทำให้ตัวรถนั้นดู คลึมดูหรือว่าดูมืดไปด้วยกันนะ แต่มันแต่งออกมาแล้วมันดูเด่นมากๆ มาพร้อมกับสเกิร์ตสีดำสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของเบ้ามือจับค่ะนี่เลยนะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็เขาเรียกว่ามีคิ้วโครเมียมแต่งมาให้ตรงนี้ตัดดำดูสวยคลาสสิกมากๆ อย่างที่น้องเบนบอกนะคะ มาในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของเขาก็จะมีนี่เลย อี เอส Sport นะคะ มีสติกเกอร์ตรงนี้ติดให้เป็นสัญลักษณ์สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังแบบนี้ที่มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ตรงนี้นะคะ นี่ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดจากด้านในเนาะอันนี้ จริงเนี่ยรีโมทของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังจากรีโมทได้เลยนะคะ เพียงแค่เรากดค้างแบบนี้เห็นไหมคะเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้สะดวกสบายนะคะ นี่เพิ่มความสบายไปในตัวด้วย ด้านหลังของเขามาแบบกว้างๆแบบนี้เลยนี่มาพร้อมกับตรงนี้มีแผ่นรองมาให้ด้วยนะคะ เพื่อกันของกันอะไรไว้หกใส่ของนะคะ และด้านล่างของเขามาค่ะ นี่คันนี้นี่เห็นไหมคะว่าล้ออะไหล่ของเขาเป็นแม็กลายเดียวกันกับที่ใช้ในตัวรถเลยนะคะ สเปคเดียวกับตัวรถเลย มาพร้อมกับชุดปะยาง แม่แรงทุกอย่าง อุปกรณ์ภายในทุกอย่างครบครันเรียบร้อยนะคะ คันนี้ตรวจเช็คสภาพมาให้ พร้อมใช้งานอย่างที่บอก กว้างนะคะ ได้ทั้งความกว้างและความลึก เพราะออติสเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นรถเก๋งซีดานที่ค่อนข้างที่จะขนาดกลางไปใหญ่แล้วนะ ค่อนกลางไปใหญ่แล้วนะคะ หนึ่งจุดแปด เอส อย่างที่บอกนะคะ หนึ่งจุดแปด เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องสมรรถนะในการขับขี่นะคะ ให้ความเร็วความแรงอย่างที่ต้องการได้เลย ขับไปต่างจังหวัดหายห่วงมากๆเลยนะคะ ด้านในคันนี้นี่ ด้านในเป็นสีดำ สวยมากๆเลยสีดำ เป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันเลยค่ะคันนี้ ขออนุญาตเข้าไปนั่งให้เห็นเลยนะคะ ได้ความกว้างมากๆเลยนะคะ ทุกคน กว้างมากๆเลยนี่ บริเวณตรงนี้เหลือค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ แล้วก็ตรงเพดานศีรษะก็เหลือค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย อย่างที่น้องเบนบอกนะคะ ว่าคันนี้เป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้า หรือด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังคนขับ ถ้าลองนั่งเอนกายดูก็ เบาะเขาเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีนะ ไม่นุ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไป เบาะหนังทำความสะอาดง่ายค่ะ คันนี้มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้นะคะ ในส่วนของ แผงประตูตรงนี้นะคะ เวลาที่คนนั่งข้างๆ ไม่ได้มีตรงกลาง แต่มีให้ข้างๆตรงนี้เพิ่มความสบายไปในตัวด้วย ไปค่ะไปดูในส่วนของฝั่งคนขับกันดีกว่านะคะ ตรงนี้นี่ขอบประตูตรงนี้เขาก็ทำมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ การดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดมาได้ค่อนข้างดีอย่างที่น้องเบนบอกนะ คันนี้ได้ความสวยความหรูและที่สำคัญได้ความสปอร์ตภายในตัว มาดูในส่วนของห้องคนขับฝั่งด้านหน้ากันดีกว่า พวงมาลัยคันนี้เป็นแบบ multifunction แล้วนะคะทุกคน เป็นพวงมาลัยสามก้านเนาะหุ้มมาด้วยเขาเรียกว่าหุ้มหนังมาให้ค่อนข้างที่จะจับถนัดมือเลยนะคะขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในนะ มาค่ะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันก่อนดีกว่านะคะนี่ ให้ มาดูในส่วนของเลขไมล์นะคะคันนี้วิ่งมาได้ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า กิโลนะคะ รถใช้งานมาแล้ว แปด ปีนะคะ ก็เฉลี่ยปีละประมาณ สองหมื่น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติในการวิ่งนะคะนี่แล้วก็ในส่วนของแผงคอนโซลตรงกลางนะคะ จะถูกตกแต่งมาด้วยสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ มีตัดขอบโครเมียมตรงนี้มาให้นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามและตรงนี้มาให้นะคะ ในส่วนของแอร์ แอร์เนี่ยเป็นแอร์แบบออโต้แล้วนะคะทุกคน แต่ในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าเครื่องเสียงต่างๆ ก็สามารถได้ตามปกติเลยบลูทูธ รองรับทุกอย่างได้ปกติเลยนะคะ ตรงนี้อุปกรณ์ทุกอย่างภายในตัวรถคันนี้พร้อมใช้งานนะคะ มีที่ชาร์จแบตมาให้ตรงนี้เพิ่มความสะดวกสบาย และที่สำคัญอย่างที่บอกนะคะว่าคันนี้เนี่ย เกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นตัวรุ่นท็อปสุดของ หนึ่งจุดแปด Altis ปี สิบสี่ สีดำสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ขั้นบันไดเวลาที่เราตบเกียร์หรือว่าในจังหวะที่เราวิ่งเนี่ย มันจะทำให้เวลาที่แบบ มือไปโดนหรือว่าอะไรไปโดนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ผลักไปโดยอัตโนมัติเนาะ ตรงนี้เพิ่มความสะดวกสบายไปในตัว หนึ่งจุดแปด ค่ะ ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่นะคะ ขับไปต่างจังหวัดได้อย่างยาวๆเลย ที่สำคัญคันนี้นี่มีเพิ่มมาให้ มี Middle Shift มาให้ด้วยนะคะ
Paddle Shift
Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะ นี่ตรงพวงมาลัยตรงนี้นะคะ ไปค่ะ ต่อไปน้องเบนจะพาไปดูในส่วนของ อืม ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะสวยขนาดไหน นี่คือห้องเครื่องของเขาเลยค่ะ ห้องเครื่องนี่รับประกันเลยนะคะ ถ้าไม่สวยเดิม ที่นี่ไม่นำมานำเสนอท่านผู้ชมแน่นอนค่ะ ห้องเครื่องคันนี้สวยเดิมนะคะ เม็ดอาร์ตทุกอย่าง ห้องเครื่องคันนี้สวยเดิมทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคานแก้มข้างน็อตทุกอย่างยังเดิมๆนะคะ มีสีแต้มจากโรงงานเดิม ห้องเครื่องสวยมากๆเลยค่ะคันนี้ เป็นไงกันบ้างคะกับ โตโยต้า Corolla หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้เขาเรียกว่า หนึ่งจุดแปด อี S Sport ปี สองพันสิบสี่ สีดำสวยๆ บึกบึนคันนี้บอกเลยว่าสวยสปอร์ตมากๆเลย คันนี้เนี่ยราคาพิเศษมากๆนะคะ น้องเบนขายใน รีวิวนี้ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี้ เครดิตดีลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถออกรถ ศูนย์ บาทนะคะ นี่เริ่มต้นผ่อนสบาย ห้าพันแปดร้อย บาท เอกสารในการออกรถไม่ยุ่งยาก ออกได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้ มีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน หรือจัดส่งรถทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ใครที่อยากดูว่าเอ้ยรีวิวเนี่ยรถสวยมากๆเลย อยากเห็นตัวจริงนะคะ อยากเห็นคันจริงสามารถมาได้นะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ติดต่อน้องเบนได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ น้องเบนขอย้ำราคาอีกรอบนึง เพราะราคาถูกมากๆเลยนะคะ กับคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดแปด E S Sport ปี สองพันสิบสี่ นะคะ นี่ อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบคลิปน้องเบนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามกันดูจนจบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าหรือว่าคลิปหน้าเนี่ย น้องเบนจะนำเสนอรถสวยๆ ราคาถูกๆ ผ่อนสบายๆ ได้ของดีแน่นอนค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ